วงจรแบ่งแรงดันไฟฟ้า ในรายวิชาการวิเคราะห์วงจรไฟฟ้า สำหรับ การเรียนรู้ในเรื่องหน่วยการเรียนนี้ของนักศึกษา นักศึกษาจะเห็นว่าในรายวิชานี้นะครับในหน่วยการเรียนเรื่องวงจรแบ่งแรงดัน นะครับมันมีองค์ประกอบ ในการเรียนรู้อยู่ 2ส่วนด้วยกันนะครับก็คือส่วนของการคำนวณ นะครับในการ หาค่า แรงดันที่มันตกคร่อมของวงจรแบ่งแรงดันไฟฟ้า รวมถึงกรณีวงจรแบ่ง แรงดันไฟฟ้าที่มีทั้งแบบ ไม่มีโหลดกับแบบที่มีโหลดนั้นมีกระบวนการในการออกแบบการวิเคราะห์การดีไซน์การแก้ปัญหาของวงจรอย่างไร นะครับเราก็จะใช้กระบวนการตรงนี้ในการ เรียนรู้และในส่วนที่2ก็คือการ ปฏิบัติการต่อวงจรแบ่งแรงดันทั้งแบบในกรณีที่ ไม่มีโหลดแล้วก็ในแบบกรณีที่มีโหลดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันมีขั้นตอนกระบวนการในการเรียนรู้ทั้ง2รูปแบบนี้อย่างไร รอติดตามเลยนะครับ สวัสดีครับ ในหน่วยของเรื่องวงจรแบ่งแรงดันไฟฟ้านะครับ ก็คือวงจรที่ใช้ตัวต้านทานหลายตัวมา ต่ออนุกรมกันนะครับเพื่อแบ่งแรงดันไฟฟ้าจากแหล่งจ่ายออกเป็น แรงดันที่ต่ำกว่าของสัดส่วนของตัวต้านทานครับซึ่งวงจรนี้นะครับใช้กัน แพร่หลายนะครับในการสร้างแรงดันอ้างอิงหรือในการลดระดับแรงดันสำหรับอุปกรณ์ต่างๆเรามาดูว่ามันมีหลักการทำงานอย่างไรนะครับ ในส่วนของหลักการทำงานนะครับวงจรแบ่งแรงดันไฟฟ้าจะประกอบด้วยตัวต้านทานตั้งแต่2ตัวขึ้นไปที่ต่ออนุกรมกันนะครับ คราวนี้เมื่อต่อ อนุกรมกันตั้งแต่2ตัวไปแล้วนะครับ เมื่อแรงดันไฟฟ้า V in นะครับหรือแรงดันไฟฟ้าทางด้าน input นะครับจ่ายให้กับ วงจรนะครับตัวต้านทานแต่ละตัวก็จะเกิดแรงดันตกคร่อม ซึ่งแรงดันตกคร่อม นะครับก็คือค่า VR ในส่วนของตัวต้านทานแต่ละตัวตามสัดส่วนของค่าความต้านทานนะครับแล้วก็แรงดันตกคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัวนั้นสามารถคำนวณได้ด้วยกฎของโอห์ม นะครับ และกฎของการแบ่งแรงดันซึ่งจะมีกระบวนการที่มีหลักการที่แตกต่างกัน แรงดันเอาต์พุตที่ได้นั้นจะถูกวัดจากจุดเชื่อมต่อระหว่างตัวต้านทาน2ตัว ครับนี่เรามาดูว่าสูตรในการคำนวณหาในส่วนของแรงดันตกคร่อมนั้นใช้สมการอะไร นะครับสมการก็คือ V out นะครับ V out เท่ากับ V in คูณด้วย ค่าความต้านทาน RS หารด้วยค่าความต้านทานรวม นะครับ V out คืออะไรครับ V out คือแรงดัน output V in คือแรงดันที่จ่ายให้กับวงจร R1 ก็คือตัวต้านทานตัวที่ 1 R2 ก็คือตัวต้านทานตัวที่2ครับนี่เป็น ในส่วนของ วงจรแบ่งแรงดันไฟฟ้า และเรายังสามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะครับก็คือวงจร แบ่งแรงดันไฟฟ้าแบบไม่มีโหลดนะครับหรือ unload voltage divider นะครับกับวง